ไปเลี้ยงงัวฮอดไสครับนี่
นี่ฮอดนี่มุ่นรอมุ่น
อ๋อรอมูลไปตาถามแน่ความรู้สึกถนนใหม่ดีบ่มักบ่
เออก็ใครอยู่ตัว
สะดวกสบายดีบ่จ้ะ ตาคนบ้านใดครับ
บ้านพ่อโนนสำราญนี่ล่ะ
ขอโนนสำราญตี
เออ
ตางัวตามีกี่ตัวนี่
ใครอยู่ตัว
สะดวกสบายเนาะ ย่างกับบ่แต่ขี้ดินบ่ติดตีนคือแต่เก่า ตามีงัวกี่ตัวนี่
เก้าตัว
20 กว่าตัว แถวนี้เขาทำนาหมดเลยบ่ตา แถวนี้ก็ทำนาหมดเลยบ่
เออหม่องไหนว่างเขาก็ว่างอยู่จ้า พวกชาวบ้านเนี่ยเฮ็ดของเจ๊ก ของชาวบ้านเนี่ยออกไปนี่แล้วคุณมีของเจ๊กอยู่นี่แต่ชาวบ้านน่ะไปเฮ็ดของเจ๊ก
อ๋อชาวบ้านทำของเจ๊ก ตาดีใจบ่ตามีถนนเส้นใหม่ตัดไปบ้านเบงง่ายๆนี่ ต่อไปนี่พี่น้องบ้านเบงก็จะไปหากันง่ายกว่าเก่าเนาะ
เออ
สะดวกสบายบ่ต้องแล่นอ้อมไปทั้งสตึกแล้วเนาะ
แถวเจ้าหลอกชุมพลเขา เออ
อ๋อ พ่อใหญ่เราทันสมัยเด้ครับเรามีโทรศัพท์ผู้ใด
อืม
เลี้ยงงัวสบายเราบอกว่า
อืม
บัดนี้ตานี่ไล่ไปสิซุมื้อเลยบ่
ซุมื้อนั่นล่ะ
มันไปเลี้ยงสิซุมื้อเลย
เออ
แต่ว่าแต่ก่อนนี่ทางนี่ดีบ่ก่อน
ไล่ที่กันนั่นล่ะทาง ร่างคนบุญพอนั่นล่ะ
อ๋อมาบัดนี้สบายเลย
เฮ้ย
มาบัดนี้ตาสบายเลยเนาะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นที่เจ๊กบ่ครับหรือว่าที่คนไทยบ้านเฮา
ที่หน้านี่ล่ะ
อืม
ที่ของชาวบ้านเฮ้ย
ตอนนี้รถยนต์ก็ข้ามได้แล้วนะครับรถยนต์ข้ามได้แล้วก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะถนนเพิ่งทำเสร็จเนาะบางคนอาจจะมาใหม่เราไม่รู้เนาะครับอาจจะขี่เร็วอย่างเงี้ย นะครับก็แนะนำว่าให้ใช้รถด้วยความระมัดระวังละกันเนาะช่วงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็มีวัวมีควายด้วยนะครับแถวนี้นะครับระวังวัวกับควายด้วยเนาะยังไงก็ฝากพี่ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชุมพลบุรีทันข่าวนะครับก็ความรู้สึกของตานะครับคนบ้านโนนค้อโนนสำราญเนาะบอกว่าโอ้ยสะดวกสบายหลาย นี่เห็นไหมครับ มีฮอดป่าอ้อยได้ครับ บ่ธรรมดาเลยครับพี่ มีปลูกอ้อยด้วยนะครับ นี่ปลูกอ้อยสองฝั่งทางเลย โอ้ แต่เสียดายนะครับ แต่ก่อนเราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เนาะครับ แต่ก่อนเนี่ยพี่ชายเนี่ยที่นาแถวนี้ก็มีนะครับ ที่นาพี่ชายผมมาติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ น่าเสียดายเนาะ โอ้ ความเจริญก็มาถึงนะครับ ที่แถวนี้ก็เริ่มมีราคานะครับพี่ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ที่ราคาก็ต้องขยับขึ้นแล้ว เพราะว่าถนนมันตัดผ่านนะครับ โซนนี้น่าจะเป็นที่ทำเลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ทำเล สปก. ก็ไม่รู้เนาะ ก็เดาๆกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่ สองทางครับเนี่ย โอ้ เขาบ่มาหาเห็ดบ่ครับ เนี่ย ใครอยากกินเห็ดยูคงยูคาเนี่ย ข้ามทางสบายสบายนะ สะดวกสบาย